สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาว patimakorn jundee ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/5เลขที่ 37 ค่ะ วันนี้จะมานำเสนออารยธรรมเมโสโปเตเมียค่ะ ความเป็นมาของเมโสโปเตเมียนะคะ มาจากภาษากรีกเมโซสแปลว่ากลาง และโพทามอสแปลว่าแม่น้ำ หมายถึงดินแดนระหว่างแม่น้ำ คือบริเวณที่ราบระหว่างแม่น้ำไทกริสกับยูเฟรติส ตั้งอยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของเอเชีย เชื่อมโยงระหว่างเอเชีย ยุโรป และแอฟริกา พื้นที่นี้เรียกว่าดินแดนพระจันทร์เสี้ยวอันอุดมสมบูรณ์ ครอบคลุมบางส่วนของอิรักและซีเรีย ในปัจจุบันเป็นแหล่งอารยธรรมเก่าแก่ที่สุดราว 3,500 ปีก่อนคริสตกาล ช่วงประมาณ 4,000 ปีก่อนคริสตกาลลงมาพบว่ามนุษย์ที่เมโสโปเตเมียเริ่มเรียนรู้การใช้โลหะทองแดง และพบหลักฐานความรู้เกี่ยวกับภูมิศาสตร์และดาราศาสตร์เป็นต้น ถัดมาประมาณ 3,600 ถึง 2,800 ปีก่อนคริสตกาล ซึ่งอยู่ในยุคอูรุก ถือเป็นการเริ่มต้นอารยธรรมเมืองในลักษณะนครรัฐ และที่นี้มีวิหารสองแห่งคือ วิหารสำหรับบูชาเทพอาทิตย์ และวิหารสำหรับบูชาเทพอินันนา ซึ่งเป็นเทพีแห่งความรักและความอุดมสมบูรณ์ ต่อไปเป็นการแบ่งอารยธรรมเมโสโปเตเมียค่ะ 1. ซูเมเรียน ช่วงเวลาประมาณ 4,000 ถึง 2,000 ปีก่อนคริสตศักราช เมืองสำคัญคืออูรุก ลากาส ลักษณะสำคัญมีระบบกษัตริย์ปกครองเมือง สร้างซิกกุเรต คิดค้นอักษรคูนิฟอร์ม ผลงานสำคัญก็คือการเกษตร การค้า ศิลปะ แล้วก็สถาปัตยกรรม 2 เป็นอัคคาเดียน ช่วงเวลาประมาณ 2334 ถึง 2154 ปีก่อนคริสตศักราช เมืองสำคัญคืออัคคาด ลักษณะสำคัญมีจักรพรรดิเป็นผู้นำเช่น ซาร์กอน ขยายอาณาจักรไปทั่วเมโสโปเตเมีย ผลงานสำคัญก็คือ การรวมอำนาจ การสร้างกองทัพ การบริหารราชการ 3 คือบาบิโลเนียน ช่วงเวลาประมาณ 1890 ถึง 539 ปีก่อนคริสตศักราช เมืองสำคัญคือบาบิโลน ลักษณะสำคัญมีกฎหมายฮัมมูราบี พัฒนาศิลปะและสถาปัตยกรรม ผลงานสำคัญก็คือกฎหมาย การค้า แล้วก็การศึกษาค่ะ อัสซีเรียน ช่วงเวลาประมาณ 1250 ถึง 609 ปีก่อนคริสตศักราช เมืองสำคัญคือนีนะเว ลักษณะสำคัญมีทหารเข้มแข็งและกองทัพใหญ่ สร้างพระราชวังและป้อมปราการ ผลงานสำคัญคือ การทหาร การวางผังเมือง ศิลปะบนหินสลัก ต่อไปเป็นการใช้ชีวิตของชาวเมโสโปเตเมีย ด้านการเกษตรนะคะ จะใช้น้ำจากแม่น้ำไทกริสและยูเฟรติสทำการชลประทาน ปลูกข้าวสาลี ข้าวบาเล่ พืชผักต่างๆ แล้วก็เลี้ยงสัตว์เช่น แพะแกะวัว เป็นต้นค่ะ ด้านการค้าและเศรษฐกิจนะคะ แลกเปลี่ยนสินค้าระหว่างเมือง สินค้ายอดนิยมก็คือข้าวสาลี ผ้า โลหะ เครื่องปั้นดินเผา มีตลาดกลางเมืองเป็นศูนย์กลางการซื้อขายค่ะ ด้านการอยู่อาศัยและการเมืองนะคะ สร้างบ้านเกิดจากดินอัดและอิฐตากแดด เมืองมีการวางผังชัดเจน ถนนและกำแพงล้อมรอบเมืองค่ะ ต่อไปเป็นเทพเจ้าหลักของเมโสโปเตเมียค่ะ หนึ่งนะคะ เป็นเอนลิล เป็นเทพแห่งลมพายุและอำนาจ บทบาทคือเป็นเทพที่ควบคุมโชคชะตาและการปกครองของกษัตริย์ มีอำนาจเหนือเทพองค์อื่นๆ ในเรื่องการตัดสินใจเกี่ยวกับมนุษย์ค่ะ สองเป็นอันกิ เป็นเทพแห่งน้ำ ความรู้ปัญญาและเวทมนต์ บทบาทก็คือช่วยมนุษย์ในการแก้ปัญหาและความรู้ต่างๆ สามเป็นอานู เป็นเทพแห่งฟ้าและจักรวาล บทบาทคือเป็นเทพผู้สูงสุดในลำดับชั้นเทพบางตำนาน ควบคุมจักรวาลและความเป็นระเบียบของโลก สี่เป็นชูมาโช เป็นเทพแห่งดวงอาทิตย์และความยุติธรรม คอยดูแลกฎบทบาทก็คือคอยดูแลกฎหมายและความยุติธรรม ห้าก็คืออัสตา ซึ่งไม่ได้มีอยู่จริงแต่เป็นคำที่หมายถึงอัสตาเต้ เป็นเทพีแห่งความรัก ความงาม ความอุดมสมบูรณ์ และสงคราม มีอิทธิพลทั้งด้านความรักและชัยชนะทางสงครามค่ะ ผลงานสำคัญนะคะ การเขียนและวรรณกรรม ตัวอักษรยูนิฟอร์ม เป็นระบบการเขียนแรกๆของโลก สร้างโดยชาวซูเมเรียน ใช้กฎลงบนแผ่นดินเหนียว ประมวลกฎหมายฮัมมูราบี รวบรวมกฎหมายของอาณาจักรบาบิโลเนียน มีหลักการสำคัญเช่น ตาต่อตา มหากาพย์กิลกาเมช หนึ่งในวรรณกรรมที่เก่าแก่ที่สุดของโลก เล่าถึงการผจญภัยของวีรบุรุษที่แสวงหาชีวิตอมตะ ต่อไปเป็นเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ การเกษตร พัฒนาระบบชลประทาน การปศุสัตว์ทำให้เกิดผลผลิตทางการเกษตรที่เพิ่มขึ้น ล้อและยานพาหนะ เป็นกลุ่มแรกๆที่ประดิษฐ์ล้อเพื่อใช้กับเครื่องปั้นดินเผาและต่อมาพัฒนาเป็นเกวียนและรถม้า คณิตศาสตร์ พัฒนาระบบเลขฐาน 60 ซึ่งเป็นพื้นฐานของเวลา 60 นาที 24 ชั่วโมง และวงกลม 360 องศา
เก่งว่ะเพื่อนคนนี้
สถาปัตยกรรมและศิลปะซิกกุเรต วิหารขนาดใหญ่ที่ก่อสร้างด้วยอิฐมีรูปร่างคล้ายพีระมิดเป็นสัญลักษณ์สำคัญของสถาปัตยกรรมเมโสโปเตเมีย สวนลอยแห่งบาบิโลน หนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคโบราณ เป็นสวนที่สร้างลดหลั่นขึ้นไปบนพื้นดิน ศิลปะเป็นผลงานศิลปะที่มีหลากหลายรูปแบบ เช่น ภาพนูนต่ำบนแผ่นดินเหนียว รูปปั้นสิงโตมีปีก และศิลปะที่ตกแต่งตามสถาปัตยกรรมค่ะ ต่อไปเป็นการปกครองและสังคม นครรัฐเป็นรูปแบบการปกครองในยุคแรก โดยมีเมืองเป็นศูนย์กลาง เช่น เมืองอู ระบบราชการ เป็นการจัดการดินแดนขนาดใหญ่ ต้องอาศัยระบบราชการและการทำบัญชีที่ซับซ้อนค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ